เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม2นะคะ คือการพูดคุยกันระหว่าง God กับนีน God ก็คือ The Source อัจฉริยภาพแห่งจักรวาล จิตบริสุทธิ์ มีคนให้ความหมายไว้หลายคำนะคะ ต่อกันเลยนะคะ God สิ่งที่ฉันจะบอกเธอตรงนี้และในย่อหน้าถัดๆไป อาจยากยิ่งสำหรับบางคนที่จะเข้าใจและยอมรับ เพราะมันจะหักล้างหลายสิ่งที่ยึดถือกันว่าเป็นความจริงในระบบคิดปัจจุบันของพวกเธอ แต่หากจะให้การพูดคุยนี้เป็นประโยชน์ต่อเธอแล้วก็ ฉันคงไม่อาจปล่อยเธอให้ใช้ชีวิตอยู่กับประดิษฐกรรมทางความคิดพวกนั้นต่อไปได้ ฉะนั้นในเล่ม2นี้ เราจำเป็นต้องพูดคุยกันถึงแนวคิดพวกนี้กันอย่างตรงๆ คงต้องสะเทือนกันไปอีกสักพัก เธอพร้อมหรือยัง นีน คิดว่าพร้อมครับ ขอบคุณที่เตือนกันก่อน มีอะไรน่าหนักใจหรือยากแก่การเข้าใจ หรือยากที่จะยอมรับในสิ่งที่พระองค์กำลังจะบอกผมหรือครับ กอด ฉันจะบอกกับเธอว่า ไม่มีแอปเปิลเน่าหรอก จะมีก็แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับมุมมองของเธอที่มีต่อสิ่งต่างๆเท่านั้น ผู้คนมีรูปแบบที่แตกต่างกันในการมองโลก ฉันจะบอกกับเธอว่าไม่มีใครทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเมื่อดูจากรูปแบบในการมองโลกของพวกเขา นีน ถ้าอย่างนั้นรูปแบบการมองโลกของพวกเขาก็คงห่วยแตกน่าดู ผมรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด และหากว่ามีบางคนที่ไม่รู้ นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผมกลายเป็นคนปัญญาอ่อน เพราะรู้เสียเมื่อไหร่ พวกนั้นต่างหากที่ปัญญาอ่อนที่ไม่รู้ กอด ฉันเสียใจที่ต้องบอกว่าทัศนคติแบบนี้นี่แหละที่ทำให้เกิดสงคราม นีน ผมรู้ครับ ผมรู้ ผมเจตนาพูดออกไปแบบนั้นเอง ผมแค่เอาคำพูดที่เคยได้ยินหลายคนพูดมาพูดซ้ำอีกที แต่ทีนี้ผมจะตอบคำถามคนที่พูดแบบนี้ยังไงดีครับ ผมควรจะตอบแบบไหนดี กอด เธอสามารถบอกพวกเขาได้ว่าแนวคิดเรื่องถูกและผิดนั้นเปลี่ยนแปลงได้และเปลี่ยนอยู่ตลอด ครั้งแล้วครั้งเล่า แตกต่างกันไปตามแต่ละวัฒนธรรม แต่ละช่วงเวลา แต่ละความเชื่อ แต่ละสถานที่ แม้กระทั่งแต่ละครอบครัว แต่ละบุคคล เธอสามารถชี้ให้พวกเขาเห็นได้ว่าสิ่งซึ่งหลายคนเห็นว่าถูกในช่วงเวลาหนึ่ง เช่นเผาคนที่ถูกตัดสินว่าเป็นแม่มดทั้งเป็น กลับถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดในปัจจุบัน เธอยังบอกพวกเขาได้อีกว่านิยามของถูกและผิดไม่ได้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเพียงเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับสถานที่อีกด้วย เธออาจขอให้พวกเขาสังเกตว่ากิจกรรมบางอย่างบนโลก เช่น โสเภณี อาจผิดกฎหมายในที่หนึ่ง ทว่าถัดไปเพียงแค่ไม่กี่ไมล์กลับกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมาย ฉะนั้นไม่ว่าใครที่ถูกตัดสินว่าทำผิด ก็ไม่ใช่เพราะเราพิจารณาจากสิ่งที่เขาได้ทำลงไปจริงๆหรอก หากแต่ดูจากว่าเขาทำมันที่ไหนเท่านั้นเอง ตอนนี้ฉันจะบอกสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ในเล่มหนึ่งอีกครั้ง ซึ่งฉันรู้ดีว่ามันยากมากเหลือเกินสำหรับใครบางคนที่จะเข้าใจได้อย่างแท้จริง ฮิตเลอร์ได้ขึ้นสวรรค์ นีน ผมไม่แน่ใจว่าคนทั่วไปจะพร้อมสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็อดจุดมุ่งหมายของหนังสือเล่มนี้และของทุกเล่มในไตรภาคที่เรากำลังทำกันอยู่นี้ ก็เพื่อสร้างความพร้อม ความพร้อมสำหรับกระบวนทัศน์ใหม่ ความเข้าใจใหม่ มุมมองที่กว้างไกลขึ้น แนวคิดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นีน คือว่าผมคงต้องขอถามคำถามที่ผมรู้ว่าคนมากมายกำลังคิดอยู่ และต้องการที่จะถามตรงนี้ก็คือ เป็นไปได้ยังไงที่คนอย่างฮิตเลอร์ได้ขึ้นสวรรค์ ทุกศาสนาบนโลกใบนี้ ผมคิดว่าน่าจะทุกศาสนาเลย ได้ประกาศว่าเขาถูกตัดสินโทษ และถูกส่งตรงไปนรก ก็อดข้อแรก ฮิตเลอร์ไม่สามารถไปนรกได้ เพราะไม่มีนรก ฉะนั้นจึงเหลืออยู่เพียงที่เดียวที่สามารถไปได้ แต่ก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาอีก เพราะปัญหาจริงๆก็คือ สิ่งที่ฮิตเลอร์ได้ทำลงไปนั้นผิดหรือเปล่า ทว่าฉันได้บอกไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วว่าไม่มีผิดหรือถูกในจักรวาลนี้ สิ่งสิ่งหนึ่งไม่มีผิดหรือถูกในตัวมันเอง สิ่งต่างๆเพียงเป็นของมันอย่างนั้นเอง ตอนนี้ความคิดของเธอที่ว่าฮิตเลอร์คือมารร้ายนั้นมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเขาสั่งให้ฆ่าคนเป็นล้านๆถูกไหม นีน ถูกอย่างยิ่งครับ ก็อดแล้วถ้าฉันจะบอกเธอว่าสิ่งที่เธอเรียกว่าความตายนั้น คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกๆคน เธอจะว่ายังไงล่ะ นีน ผมคิดว่าผมคงรับได้ยาก ก็อด เธอคิดว่าชีวิตบนโลกนั้นดีกว่าชีวิตในสวงสวรรค์อย่างนั้นหรือ ฉันจะบอกเธออย่างนี้ว่า เมื่อห้วงขณะแห่งความตายมาถึง เธอจะได้ตระหนักถึงอิสรภาพอย่างที่สุด ความสงบอย่างที่สุด ปิติสุขอย่างที่สุด และความรักที่มากที่สุดเท่าที่เธอเคยได้รู้จัก ฉะนั้นเราจึงควรลงโทษหมาป่าที่โยนกระต่ายเข้าไปในพุ่มไม้หนามอย่างนั้นหรือ มีเรื่องเล่าพื้นเมืองแฝงคติสอนใจของชาวแอฟริกันอเมริกัน ซึ่งใช้กระต่ายกับหมาป่าเป็นตัวละครหลักเรื่องหนึ่ง ใจความคร่าวๆดังนี้ ครั้งหนึ่งเจ้ากระต่ายถูกหมาป่าจับตัวมาเพื่อลงโทษด้วยการจะทำเนื้อกระต่ายย่าง กระต่ายจึงคิดหาทางรอดด้วยการบอกหมาป่าว่า ถูกย่างยังดีกว่าถูกโยนเข้าไปในพุ่มไม้หนาม เทียบกันกับการถูกโยนลงไปในนั้น โหดร้ายกว่าการต้องถูกย่างหลายร้อยหลายพันเท่า พอหมาป่าเกิดเปลี่ยนใจไม่ย่างกระต่าย เพราะอยู่ใกล้ไฟร้อนๆไม่ค่อยได้ ก็เลยคิดจะเอากระต่ายไปแขวนคอแทน กระต่ายเลยพูดขึ้นว่า ตายเพราะถูกแขวนคอช่างโหดร้ายนัก แต่ก็ยังดีกว่าถูกโยนลงไปในพุ่มไม้หนามเป็นไหนๆ จากนั้นหมาป่าก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองไม่มีเชือก จึงเปลี่ยนใจจะจับกระต่ายกดน้ำแทน คราวนี้กระต่ายทำท่าจะร้องไห้ และโอดครวญว่าฉันอยู่ในน้ำไม่ได้และต้องขาดใจตายแน่นอน ช่างน่ากลัวเหลือเกิน แต่ก็ยังดีกว่าโยนลงไปในพุ่มไม้แหลมเป็นไหนๆ จากนั้นหมาป่าก็เปลี่ยนใจอีก เพราะขี้เกียจต้องเอากระต่ายไปกดน้ำ ทีนี้จะเอามีดที่มีอยู่แล่เนื้อเจ้ากระต่ายเสียเลย กระต่ายรู้ดังนั้นก็พูดออกมาว่า ถ้าจะทำอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ถึงแม้จะน่าสยองและต้องเจ็บปวดเหลือทน แต่ก็ยังดีกว่าต้องถูกจับโยนลงไปในพุ่มไม้แหลมเป็นไหนๆ หมาป่าได้ฟังที่กระต่ายพูดมาทั้งหมดจึงเชื่อหมดใจว่าการถูกจับโยนลงไปในพุ่มไม้หนาม คือสิ่งเลวร้ายที่สุดสำหรับกระต่าย มันจึงจับเจ้ากระต่ายขึ้นมา แล้วก็โยนข้ามฝั่งถนนลงไปในหย่อมพุ่มไม้หนาม ดูอยู่สักพักมันก็เห็นกระต่ายโบกไม้โบกมือ และตะโกนกลับมาว่า ฉันเกิดและโตมากับพุ่มหนามแบบนี้ จากผู้แปลค่ะ เราควรลงโทษคนที่ช่วยเหลือคนอื่นอย่างนั้นหรือ แม้ว่าเขาจะไม่คิดอย่างนั้นก็ตาม เพราะยังไงความจริงก็คือความจริงอยู่ดี จากแอดมินค่ะ นีน พระองค์กำลังละเลยข้อเท็จจริงที่ว่าไม่ว่าชีวิตหลังความตายจะยอดเยี่ยมแค่ไหน ชีวิตของคนเราก็ไม่สมควรจะต้องจบลงโดยที่เจ้าตัวเองไม่ได้สมัครใจ เรามาอยู่ที่นี่เพื่อมาทำบางสิ่งให้สำเร็จ เพื่อมามีประสบการณ์ เพื่อมาเรียนรู้บางอย่าง และมันไม่ถูกต้องที่ชีวิตต้องมาจบลงอย่างกระทันหันด้วยน้ำมือของไอ้พวกวายร้ายบ้าๆที่มีแนวคิดบ้าๆ ก็อดอย่างแรกเลยนะ เธอไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อเรียนรู้อะไรทั้งนั้น กลับไปฟังคลิปของเล่มหนึ่งอีกครั้งนะคะ ชีวิตไม่ใช่โรงเรียนและจุดมุ่งหมายของเธอที่นี่ไม่ใช่การเรียนรู้ แต่คือการจำให้ได้อีกครั้ง และในประเด็นที่ใหญ่กว่านั้น บ่อยครั้งชีวิตมักจะจบลงอย่างกระทันหัน ด้วยสาเหตุร้อยแปดพันประการ เฮอริเคน แผ่นดินไหว นีน มันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะพระองค์กำลังพูดถึงการกระทำของพระผู้เป็นเจ้า ก็อดทุกๆเหตุการณ์คือการกระทำของพระผู้เป็นเจ้า เธอเห็นว่าเหตุการณ์ใดๆจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือ ถ้าฉันไม่ต้องการให้เกิด เธอคิดว่าเธอจะทำสิ่งง่ายๆอย่างการกระดิกนิ้วได้หรือ ถ้าฉันไม่ยอมให้เธอทำ เธอจะทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่อย่างเดียว ถ้าฉันขัดขวางเธอ เรากลับมาพิจารณาแนวคิดที่ผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของความตายกันต่อ ถ้าชีวิตต้องจบลงอย่างกระทันหันด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ถือเป็นเรื่องผิดด้วยหรือเปล่า นีน ผิดไม่ใช่คำที่ใช้กับเรื่องนี้ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้คือเหตุการณ์ตามธรรมชาติ เป็นคนละเรื่องกับการที่มนุษย์อย่างฮิตเลอร์ไปฆ่าผู้คน ก็อดแล้วอุบัติเหตุล่ะ อุบัติเหตุอย่างโง่ๆน่ะ นีน ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องของความโชคร้าย เป็นโศกนาฏกรรม และนั่นก็เป็นเจตจำนงของพระเจ้า เราไม่สามารถมองเข้าไปในจิตใจของพระเจ้า และหาคำตอบได้ว่าทำไมสิ่งต่างๆเหล่านั้นถึงได้เกิดขึ้น และก็ไม่สมควรที่จะทำอย่างนั้นด้วย เพราะเจตจำนงของพระเจ้าไม่อาจเข้าใจ และเป็นไปไม่ได้ที่จะทำความเข้าใจ การพยายามไขความลี้ลับของพระเจ้าคือความทะยานอยากในความรู้ที่เกินตัว มันเป็นบาป ก็อดเธอรู้ได้ยังไง นีน เพราะถ้าพระเจ้าต้องการให้เราเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ เราก็คงเข้าใจไปแล้ว การที่เรายังไม่เข้าใจหรือไม่สามารถทำความเข้าใจ คือหลักฐานยืนยันว่านั่นเป็นเจตจำนงของพระเจ้าที่ให้เป็นอย่างนั้น ก็อดเข้าใจละ การที่เธอไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น คือหลักฐานยืนยันว่าเป็นเจตจำนงของพระเจ้า ส่วนการเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆ ไม่ถือว่าเป็นหลักฐานยืนยันว่าเป็นเจตจำนงของพระเจ้า น่าคิดจริงๆ นีน ผมคงอธิบายเรื่องนี้ออกมาเป็นคำพูดได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ผมรู้ว่าผมเชื่ออะไรก็แล้วกันครับ ก็อดเธอเชื่อในเจตจำนงของพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงฤทธานุภาพสูงสุดไหมล่ะ นีนเชื่อครับ ก็อดเว้นแต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับฮิตเลอร์อย่างนั้นใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับเจตจำนงของพระผู้เป็นเจ้า นีนไม่เกี่ยวครับ ก็อดไม่เกี่ยวได้ยังไง นีนฮิตเลอร์ละเมิดเจตจำนงของพระผู้เป็นเจ้า ก็อดถ้าเจตจำนงของฉันเป็นสิ่งซึ่งทรงฤทธานุภาพสูงสุด แล้วเธอคิดว่าฮิตเลอร์ละเมิดมันได้ยังไง นีนก็เพราะพระองค์อนุญาต ก็อดถ้าฉันอนุญาตฮิตเลอร์ให้ทำได้ แสดงว่านั่นเป็นเจตจำนงของฉันให้เขาสามารถทำได้ นีนฟังดูเหมือนอย่างนั้น แต่เหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้ของพระองค์คืออะไรล่ะครับ ไม่เห็นมีเลย เจตจำนงของพระองค์คือให้ฮิตเลอร์มีทางเลือกอิสระ และมันก็เป็นเจตจำนงของเขาเองที่ทำลงไปอย่างนั้น ก็อดเธอเข้ามาใกล้มากแล้ว ใกล้มากๆ และใช่เธอพูดถูก มันคือเจตจำนงของฉันที่ให้ฮิตเลอร์และพวกเธอทุกคนมีทางเลือกอิสระ และมันไม่ใช่เจตจำนงของฉันที่เธอจะต้องมาโดนลงโทษหนักขึ้นหนักขึ้นอย่างไม่มีวันสิ้นสุด หากเธอไม่ยอมเลือกตามที่ฉันต้องการให้เธอเลือก เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นทางเลือกอิสระไปได้ยังไง ถ้าฉันได้เลือกให้เธอไว้ก่อนแล้วน่ะ เธอจะมีอิสระที่จะทำในสิ่งที่อยากทำได้อย่างแท้จริงหรือ หากเธอรู้ว่าจะต้องถูกลงทัณฑ์เกินกว่าที่จะพรรณนา ถ้าเธอไม่ทำในสิ่งที่ฉันต้องการให้เธอทำ นั่นมันเป็นทางเลือกแบบไหนกัน นีน มันไม่ใช่เรื่องของการลงทัณฑ์ครับ มันเป็นเพียงแค่กฎของธรรมชาติ เป็นแค่เรื่องของผลสืบเนื่อง ก็อดเห็นได้ชัดเลยว่าเธอได้ถูกปลูกฝังระบบของความเชื่อมาเป็นอย่างดี ที่ทำให้เธอยึดถือว่าฉันเป็นดั่งพระเจ้าจอมอาฆาต โดยไม่ให้ฉันต้องรับผิดชอบอะไรเลยน่ะ แล้วใครเป็นคนสร้างกฎของธรรมชาติที่ว่านี้ และถ้าเราตกลงกันได้ว่าฉันเป็นคนสร้างทุกสิ่งนี้ขึ้นมาเอง แล้วทำไมฉันถึงต้องสร้างกฎเหล่านั้นขึ้นมา พร้อมให้อำนาจแก่เธอที่จะฝ่าฝืนมันได้ด้วยล่ะ ถ้าฉันไม่อยากให้เธอได้รับผลจากกฎเหล่านั้น หากฉันมีเจตจำนงที่จะให้สิ่งมีชีวิตอันงดงามของฉันไม่ควรต้องทนทุกข์ ทำไมฉันถึงต้องสร้างความเป็นไปได้ที่เธอสามารถเป็นอย่างนั้นได้ขึ้นมาด้วยล่ะ อีกอย่างนะ ทำไมฉันถึงต้องเฝ้าล่อลวงเธอวันแล้ววันเล่าให้ละเมิดกฎที่ฉันวางเอาไว้ด้วยล่ะ นีน พระองค์ไม่ได้ล่อลวงพวกเรา แต่เป็นมารต่างหากที่ทำ ก็อดนั่นไง เอาอีกละ ให้ฉันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอีกล่ะ เธอไม่เห็นหรือว่าวิธีเดียวที่จะทำให้ความเชื่อทางศาสนาของพวกเธอสมเหตุสมผลขึ้นมาได้ก็คือ ต้องทำให้ฉันเป็นผู้ไร้ซึ่งพลังอำนาจ เธอเข้าใจไหมว่าวิธีเดียวที่จะทำให้แนวคิดของพวกเธอฟังขึ้น ก็คือต้องทำให้แนวคิดของฉันเป็นฝ่ายฟังไม่ขึ้น ถามจริงๆเถอะ เธอรู้สึกสบายใจหรือกับแนวคิดเรื่องพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างสิ่งมีชีวิตทั้งมวล แต่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้น่ะ นีน ผมไม่ได้บอกว่าพระองค์ไม่สามารถควบคุมมารร้ายได้ พระองค์สามารถควบคุมทุกอย่างได้อยู่แล้ว ก็พระองค์คือพระเจ้า เพียงแต่พระองค์เลือกที่จะไม่ทำ พระองค์อนุญาตให้มารสามารถล่อลวงเราหรือหาทางเอาชนะจิตวิญญาณของเราได้ ก็อด ฉันจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร ฉันจะทำอย่างนั้นไปทำไมถ้าฉันต้องการให้เธอกลับมาหาฉัน นีน เพราะพระองค์ต้องการให้เราเลือกกลับไปหาพระองค์ด้วยตัวเองไม่ใช่เพราะไม่มีทางเลือกอื่น พระองค์สร้างสรรค์และนรกขึ้นมาเพื่อให้เรามีทางเลือก เราถึงเลือกทำอะไรต่างๆได้ แทนที่จะเดินไปตามทางเดียวที่มี ก็อดจริงๆก็เข้าใจอยู่หรอกนะว่าทำไมเธอถึงได้มีวิธีคิดแบบนี้ เพราะฉันทำให้เป็นอย่างนั้นในโลกของเธอ เธอก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นในโลกของฉันด้วย ในโลกความจริงของเธอ ดีไม่สามารถดำรงอยู่ได้ถ้าไม่มีเลว ดังนั้นเธอก็เลยเชื่อว่าในโลกความจริงของฉันก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน แต่ฉันจะบอกเธอว่าไม่มีเลวในที่ที่ฉันอยู่หรอก และก็ไม่มีมารด้วย มีเพียงสภาวะแห่งความเป็นทั้งหมดและเป็นหนึ่งเดียวกัน มีเพียงการตระหนักรู้และการมีประสบการณ์ถึงภาวะนั้น โลกของฉันคือโลกแห่งความสมบูรณ์ โลกแห่งปรมัตถ์ที่ซึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งดำรงอยู่ได้โดยไม่ต้องมีสัมพันธ์กับสิ่งอื่น แต่จะเป็นอิสระจากกัน หมายความว่าไม่ขึ้นกับสิ่งอื่นนะคะ จากแอดมิน ในโลกของฉันรักเท่านั้นคือทั้งหมดที่มี นีน และมันไม่มีผลสืบเนื่องจากทุกๆสิ่งที่เราคิดพูดหรือทำบนโลกนี้หรือครับ ผลสืบเนื่องหรือวิบากกรรม ผลลัพธ์ของการกระทำในคำของพุทธจากแอดมินค่ะ ก็อด โอ้ มีแน่นอน มองไปรอบๆตัวสิ นีน ผมหมายถึงหลังจากที่ตายไปแล้วนะครับ ก็อด ไม่มีความตายหรอก ชีวิตดำเนินสืบไปชั่วนิรันดร์ ชีวิตจะดำรงอยู่เสมอ เธอเพียงแค่เปลี่ยนรูปไปเท่านั้น นีน ก็ได้ครับ เอาตามที่พระองค์ว่าก็ได้ หลังจากที่เราเปลี่ยนรูปไปแล้ว ก็หลังจากที่เธอเปลี่ยนรูปไปแล้ว ผลสืบเนื่องจะหยุดการให้ผลสิ้นสุดลง มีเพียงสภาวะแห่งการรู้เท่านั้น ผลสืบเนื่องทั้งหลายคือองค์ประกอบแห่งโลกสัมพัทธ์ โลกแห่งความเป็นคู่ มันไม่มีที่ให้อยู่ในความสมบูรณ์ เพราะมันต้องอยู่กับเวลาที่เป็นเส้นตรง และเหตุการณ์ต่างๆที่เรียงไปตามลำดับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่ในโลกแห่งปรมัตถ์ โลกแห่งความสมบูรณ์ ณ ที่แห่งนั้นไม่มีสิ่งอื่นใดอีกนอกจากความสงบ ความสุข และความรัก ณ ที่แห่งนั้นในที่สุดเธอก็จะได้รู้ข่าวดีว่า มารที่เธอเชื่อว่ามีอยู่นั้นมิได้มีอยู่ และเธอนั้นเป็นคนที่เธอคิดว่าเธอเป็นอยู่เสมอมา นั่นคือความดีงามและความรัก ความคิดของเธอที่ว่าเธออาจเป็นสิ่งอื่นนั้นมาจากโลกภายนอกที่วิกลจริตทำให้เธอแสดงออกอย่างวิกลจริตตามไปด้วย โลกภายนอกที่ตัดสินและกล่าวประณาม มีแต่คนที่คอยตัดสินเธอ เธอก็เลยเอาการตัดสินเหล่านั้นมาตัดสินตัวเอง ตอนนี้เธอต้องการให้พระเจ้าตัดสินเธอ แต่ฉันจะไม่ทำหรอก เพราะไม่อาจเข้าใจในพระเจ้าผู้จะไม่ทำอย่างที่มนุษย์ทำ เธอจึงหลงทาง ตามความเชื่อทางศาสนาทั้งหลาย คือความมุมานะพยายามของพวกเธอที่จะค้นพบตัวเองอีกครั้ง นีน พระองค์บอกว่าความเชื่อทางศาสนาของพวกเรานั้นวิกลจริต แต่จะมีความเชื่อแบบไหนกันครับที่จะให้ผลถ้าปราศจากระบบของการให้รางวัลและการลงโทษ ก็อดทุกๆสิ่งขึ้นอยู่กับว่าพวกเธอเข้าใจว่าอะไรคือเป้าหมายของชีวิต สิ่งนี้จะเป็นรากฐานสำคัญของความเชื่อทางศาสนา หากพวกเธอเชื่อว่าชีวิตเป็นดั่งบททดสอบ คือการทดลอง คือช่วงเวลาแห่งการต่อสู้เพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองนั้นมีค่า แนวคิดทางศาสนาของพวกเธอจะเริ่มฟังดูมีเหตุผล หากพวกเธอเชื่อว่าชีวิตเป็นดั่งโอกาส เป็นกระบวนการที่พวกเธอได้ค้นพบ จดจำได้ว่าพวกเธอนั้นมีค่าอยู่แล้ว และมีมาโดยตลอด เมื่อนั้นแนวคิดทางศาสนาของพวกเธอจะเริ่มฟังดูเพี้ยนๆ หากพวกเธอเชื่อว่าพระเจ้าคือผู้เปี่ยมไปด้วยอัตตาที่ต้องการเรียกร้องความสนใจ การสักการะบูชา การสำนึกในบุญคุณ และความชอบพอ และจะใช้วิธีการฆ่าเพื่อให้ได้มันมา แนวคิดทางศาสนาของพวกเธอก็จะเริ่มฟังดูเข้าเค้าขึ้นมา หากพวกเธอเชื่อว่าพระเจ้านั้นปราศจากอัตตาและไม่เรียกร้องสิ่งใด ทว่าเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เป็นแหล่งของปัญญาทั้งหมดและความรักทั้งมวล เมื่อนั้นแนวคิดทางศาสนาของพวกเธอจะพังทลายลง หากพวกเธอเชื่อว่าพระเจ้าคือพระเจ้าจอมอาฆาต เจ้าคิดเจ้าแค้น อิจฉาริษยาในรักของเขา และชอบเดือดดาลด้วยความโกรธ เมื่อนั้นแนวคิดทางศาสนาของพวกเธอจะสมบูรณ์แบบ หากพวกเธอเชื่อว่าพระเจ้าคือพระเจ้าแห่งสันติ ร่าเริงเบิกบานในรักของนาง และหลงไหลในความปิติยินดี เมื่อนั้นแนวคิดทางศาสนาของพวกเธอก็จะไร้ประโยชน์ ฉันจะบอกกับเธอว่าเป้าหมายของชีวิตนั้นมิใช่การทำให้พระเจ้าพอใจ เป้าหมายของชีวิตคือการได้รู้ว่าเธอคือใคร และสร้างสรรค์ตัวตนนั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เมื่อเธอได้ทำดังนั้น เธอได้เอาใจพระเจ้าและได้สรรเสริญนางไปในคราวเดียวกัน นีน ทำไมพระองค์ชอบพูดคำว่านางอยู่เรื่อยเลยครับ พระองค์เป็นผู้หญิงหรือไง ก็อด ฉันไม่ใช่ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ที่บางทีฉันใช้สรรพนามของเพศหญิง ก็เพื่อจะเขย่าเธอให้ออกจากความคิดอันคับแคบจำกัดเท่านั้นแหละ หากเธอคิดว่าพระเจ้าเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อนั้นเธอก็จะคิดว่าสิ่งอื่นๆไม่ใช่พระเจ้า และนั่นคือความผิดพลาดอย่างมหันต์ ฮิตเลอร์ได้ขึ้นสวรรค์ก็เพราะไม่มีนรก ฉะนั้นจึงไม่มีที่อื่นให้เขาไป การกระทำของฮิตเลอร์คือสิ่งที่พวกเธอเรียกกันว่าความผิดพลาด เป็นการกระทำของสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่วิวัฒนาการ และความผิดพลาดก็มิอาจแก้ได้ด้วยการลงทัณฑ์ แต่ด้วยการให้โอกาสเพื่อแก้ไขและเติบโต ความผิดพลาดที่ฮิตเลอร์ได้ทำลงไป ไม่ได้ทำร้ายหรือก่อความเสียหายให้แก่ผู้ที่ต้องตายด้วยน้ำมือของเขาเลย วิญญาณเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการของร่างกาย เฉกเช่นผีเสื้อที่ชำแรกออกจากดักแด้ ผู้คนที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง คนที่ยังอยู่ต่างเศร้าโศกเสียใจกับการตาย เพียงเพราะพวกเขาไม่ได้รับรู้ถึงความเบิกบานที่วิญญาณเหล่านั้นได้รับ ไม่มีใครที่เคยผ่านประสบการณ์แห่งความตายมาแล้ว จะโศกเศร้าเสียใจให้กับการตายของผู้ใดอีก ที่เธอบอกว่าคนเหล่านั้นตายก่อนเวลาอันควร ฉะนั้นจึงไม่ถูกต้อง สื่อเป็นนัยว่าบางสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น สามารถเกิดขึ้นได้ในจักรวาลนี้ แต่หากดูจากว่าฉันคือใครและเป็นอะไรแล้ว เรื่องแบบนั้นเป็นไปไม่ได้ ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลล้วนเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ พระเจ้าไม่เคยทำสิ่งผิดพลาดมายาวนานชั่วนิรันดร์แล้ว เมื่อไหร่ที่เธอเห็นความหมดจดสมบูรณ์ในทุกสิ่ง มิใช่เพียงแค่ในสิ่งที่เธอเห็นพ้อง แต่ในสิ่งที่เธอไม่ยอมรับโดยเฉพาะสิ่งนี้ เมื่อนั้นเธอได้เข้าถึงความเป็นคุรุแล้ว เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ก็จบสำหรับคลิปเสียงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆคลิปเสียงนะคะ ขอบคุณท่านคุรุทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ